คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียก็มีแนวโน้มที่กำลังดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกำลังเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียค่ะ เป็นภาพที่เผยแพร่โดยกระทรวงการต่างประเทศนะคะคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้บริหารระดับสูงจากภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจรวมกว่า สี่สิบ คนได้พบหารือกับนายคาลิดบินอับดุลลาซิสอัลฟาลีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการลงทุนซาอุดีอาระเบียที่กรุงริยาดค่ะ โดยเป็นการไปเยือนตามคำเชิญของซาอุดีอาระเบียกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าสองฝ่ายแสดงความพึงพอใจในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันในเชิงการค้าการลงทุนและการแลกเปลี่ยนหารือพร้อมกับหารือแนวทางยกระดับความสัมพันธ์และการส่งเสริมความร่วมมือในระยะต่อไปเรื่องพลังงานการท่องเที่ยวและความมั่นคงทางอาหาร